ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน บาร์บี้ชิสานะ Channel นะคะ แล้วคุณก็อยู่ในช่วงเทพธิดาบาร์บี้นะคะ วันนี้นะคะจะมาดูดวงให้กับชาวราศีเมถุนหรือลัคนาเมถุนนะคะ คือผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ถึงวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนนะคะ การอ่านนะคะเป็นการอ่านแบบ general reading คือการทั่วไปอาจจะมีตรงบ้างนะคะ เรื่องราวสลับกันบ้างนะคะ ก็อย่าเพิ่งตัดสินใจจนกว่าจะได้ดูดวงส่วนตัวกันนะคะสำหรับใครที่อยากดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็สามารถที่จะแอดไลน์ด้านล่างนะคะบี้ทิ้งไว้นะคะในช่อง description นะคะ สามารถที่จะแอดไลน์มา คุยพูดคุยกันได้นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ ความรักนะคะ part แรกเป็นคนคุย คนที่มีคนคุยมีคู่นะคะ part ที่สองเนี่ยเป็นคนโสดไม่ชัดเจนนะคะสำหรับครึ่งเดือนหลังของเดือนสิงหาคมเรามาดูกันซิว่าจะเป็นอย่างไรนะคะสำหรับชาว ราศีมิถุน ขอพลังงานไพ่หน่อยจ้า ขอพลังงานไพ่หน่อยค่ะชาวราศีมิถุนลัคนามิถุน ค่ะความรัก ช่วง ครึ่งหลังเดือนสิงหา มาค่ะใบแรกนะคะสิบ ไม้เท้าบีลุมปรับกล้อง ใบที่สองนะคะ สองไม้เท้าค่ะ The World ค่ะ Six of Pentacles เราต้องขยับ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 เข้ามาสิกระแซกกระแซกกระแซก สิบรีสิบถ้วยค่ะทุกคน The Chariot ค่ะ The Star ค่ะ The Fool ค่ะ ใบต่อไปนะคะ Ace of Wands จบค่ะ จบ จบด้วยไพ่ Knight of Pentacles ค่ะ นี่ มา อันนี้คือพื้นดวงสิบใบนะคะ เดี๋ยวเราจะมาขยายด้วยสำรับเล็กกันเลยดีกว่านะคะ สำรับเล็กมาค่ะ นี่สองถ้วยมาเลยนะคะ Queen ถือถ้วย อ่ะ ถ้วยไปอีก Justice อยู่ด้านบนนะคะ Six of Pentacles อุ้ย Six of Pentacles เข้ามาในตำแหน่งเดียวกันเลย เห็นไหม เห็นไหมไพ่ขยาย นี่แหละคือเหตุผลนะคะ ว่าทำไมบี้ถึงต้องเปิดไพ่ขยาย Six of Swords ค่ะ Ace of Pentacles ค่ะ Ace of Cups ค่ะ Three of Cups ค่ะ จบด้วย จบด้วยใบสุดสองใบสุดท้าย สิบดาบไปอีก แล้วก็ไพ่ Four of Pentacles ค่ะ แล้วไหม งงไหม <laughs> โอเค ไพ่ เดี๋ยวขอไตร่ตรองเรื่องราวแป๊บหนึ่งนะคะ ชาวราศีเมถุน ไม่รู้สึกว่าที่ผ่านมา คุณเจ็บมาเยอะเหมือนกันนะคะสำหรับความรักครั้งนี้ คุณพยายามที่จะทุ่มเททุกอย่าง เอ่อ บอกเลยว่าคนที่เป็นแฟนของคุณหรือว่าคนที่คุณดิวอยู่ด้วยเนี่ย เขาแบบ อืม ใช้คำว่าไม่รู้จักพอได้ไหม <laughs> เขาเหมือนแบบเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ รักตัวเองที่สุดอะเออ รักตัวเองมากๆนะคะ เอาแต่ใจอยู่พอสมควร แล้วก็เป็นคนที่ อยากได้อะไรก็ต้องได้ อยากทำอะไรก็ทำอะไรอย่างเงี้ย คือที่ผ่านมาพี่มองว่าชาวราศีมิถุนคุณอาจจะพบเจอคู่รักของคุณเนี่ย ปันใจ แบบให้กับสาวๆ หรือให้กับ หนุ่มๆบ่อยๆอ่ะ เออ คุณพบเจอแบบนั้นมาบ่อยๆ แล้วคุณก็ เลือกที่จะทั้งให้อภัย ทั้งปล่อยวางทุกอย่าง เหมือนคุณแบกรับความรู้สึกต่างๆนี้มาโดยตลอด ความเจ็บปวดอะไรแบบเนี้ย ซึ่งคุณรู้สึกว่ามันเหมือนกับการวนลูปวังวนเดิมอะไรแบบเนี้ย ถ้าสมมติว่าคุณไม่ออกมา คุณก็จะรู้สึกว่า เหมือนทำไมมันต้องเจอแต่แบบเดิมๆ ทั้งๆที่ให้อภัยแล้วอะไรก็แล้ว แต่ว่าทำไมเขาถึงแบบไม่สำนึกเลย ทำไมเขาถึงแบบไม่ เห็นใจเราเลย ทั้งๆที่เหมือนคุณพยายามเพื่อความรักครั้งนี้มาโดยตลอดนะคะ เหมือนคุณไม่ได้รับความยุติธรรมอะนะคะ ในสิ่งที่มันเป็นไป ใช้คำว่าเห็นแก่ตัว เออ เขาแบบดูเป็นคนเห็นแก่ตัวดูแบบ มีคุณอยู่แล้ว แต่ว่าก็ ก็ยังอยากที่จะคุยกับคนอื่นอยู่ คือ ไม่สามารถที่จะทำให้คุณสบายใจได้ แบบ เอาแต่ใจอะ เออ เอาแต่ใจอยากจะทำอะไรก็ทำ พอเวลาที่แบบคุณเหนื่อยแล้ว คุณไม่ไหวแล้วเหมือนกันอะไรประมาณเนี้ย อยากที่จะเอาคืนบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ย คือเขาก็จะชอบแบบมีการประชงประชดประชันอะไรอย่างเงี้ยตลอดอะนะคะ คนคนเนี้ย คือคุณรู้สึกว่าแบบ เออ อยากที่จะออกออกมาเหมือนกันนะคะ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นเหมือนอาการแบบคนทนน่ะเนาะ อยากคือมีความรักทั้งทีก็ไม่ได้คิดแบบอยากจะเลิกหรอกอะไรประมาณเนี้ย ก็พยายามที่จะอดทนมาโดยตลอด แต่ว่าคือเหมือนความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยเหมือนคุณแบบเป็นคนที่พยายามอยู่ฝ่ายเดียวอะ เข้าใจใช่ปะ อีกฝ่ายหนึ่งเขาก็ได้รับตลอดอะ อืม ได้รับตลอดมันก็เลยเป็นเหมือนแบบความรักที่เห็นแก่ตัวนิดนึงอะเนาะ เดี๋ยวเรามาดู สิว่าคนคนนั้นเขาคิดยังไง คนที่คุณดิวอยู่อ่ะ ความรู้สึกนึกคิดของเขาที่มีต่อคุณอะไรต่างๆเป็นอย่างไรบ้าง ไพ่ห้าเหรียญนะคะ ไพ่ Judgment ไพ่สิบดาบ แปดถ้วยนะคะ หนึ่งไม้เท้า Hierophant บี้รู้สึกว่า The High Prince บี้รู้สึกว่าเขาเป็นคนค่อนข้างที่จะแบบ เขามีปมหรือเปล่าในอดีตหรือว่า คือเขารู้สึกว่ามันแบบ มันเติมเท่าไหร่มันก็ไม่เต็ม มันก็รู้สึกขาดขาดอะไรอย่างเงี้ย นะคะ เขามีปัญหาส่วนตัวด้วยนะคะ ปัญหาต่างๆมากมาย แล้วก็ คือมันเหมือนกับว่ามัน รู้สึกอยู่ในใจแค่ใจตัวเองเนี่ยแหละว่าเขาอะรู้สึกว่ามันเหมือนไม่ไม่มีใครเข้าใจเขาเลยอะไรประมาณเนี้ย มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่า เขาอยากที่จะ ทำตามอำเภอใจอยากที่จะมีอิสระ แล้วเขาเป็นคนที่ชอบหนีปัญหาเนอะ เวลาที่ปัญหามารุมเร้าอะไรเงี้ย คือเขาไม่ชอบ ไม่ชอบที่จะคุยหรือเผชิญหน้ากับปัญหาอะไรเงี้ย ก็เลือกที่จะ ปล่อยปัญหานั้นไป ซึ่งใครคบด้วยมันก็เหนื่อยอ่ะ คือเหมือนเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีพลังลบในตัวเองอ่ะ แล้วทีนี้มันเหมือนกับเผยแพร่หรือว่าส่งต่อให้กับคนรักอ่ะ มันก็เลยทำให้ เหมือนเราอ่ะ ในฐานะคู่รักอ่ะ มันก็ได้พลังงานลบๆนี้ออกไป คือจริงๆแล้วเขาเป็นคนที่ค่อนข้างมีปัญหาเนาะ อาจจะเป็น background ของเขาหรือว่าในชีวิตประจำวันของเขาเองอะไรเงี้ย เรื่องการเงินก็ดี เรื่องการงานก็ดีอะไรแบบเนี้ย คือเหมือน เขาดูเป็นคนที่แบบ หนีอ่ะ เออ พอเวลามีปัญหาทีไรก็อยากที่จะหนีปัญหา แล้วก็ ถ้าสมมุติว่าเขาทะเลาะกับคุณนะ คือจะบอกว่าถ้าเขาทะเลาะกับคุณนะ เขาจะจะหนีปัญหาเลย เขาจะ ไม่อยากที่จะพูดพร่ำทำเพลงอะไรมากอะไรประมาณเนี้ย เรามาดูไพ่แนะนำเนาะ ไพ่แนะนำแนวโน้มในอนาคตเป็นยังไงบ้าง ไพ่อยากบอกอะไรเราบ้างคะ ไพ่ ไพ่ Knight of Wands The Empress นะคะ แล้วก็ไพ่ เจ็ดดาบ ดูเหมือนเขาแบบ พี่รู้สึกว่าดูเหมือนเขาเป็นคนที่ชอบ ชอบแบบโกหกเนาะชอบแบบคือไพ่อยากจะบอกว่าถ้าสมมติว่าแล้วแต่เนาะแล้วแต่ว่า คุณอยากจะคบกับเขาต่อหรือเปล่าแต่ถ้าคุณอยากจะคบกับเขาต่อคือมันเหมือนได้ลูกมาคนนึงอะแล้วก็จะเป็นเหตุการณ์แบบเกี่ยวกับการโกหกหรือว่าเป็นรักสามเศร้าอยู่แบบว่าคุณจะเหนื่อยนะเออคุณจะเหนื่อยนะถ้าเกิดว่าอยากจะไปต่อนะนี่คือสิ่งที่พี่แนะนำเราไม่สามารถที่จะหยุดคนเจ้าชู้ได้หรือว่าคนที่มีนิสัยแบบนี้ได้คือมันเป็นแบบมากกว่านิสัยอะเรียกง่ายๆคือสันดานแล้วอะไรประมาณนี้คือ เรามาดูดวงแล้วหรือว่าคือถึงแม้จะเป็นการอ่าน general แหละแต่ว่าบี้รู้สึกว่าชาวราศีมิถุนคุณก็รู้อยู่แล้วว่าคนรักของคุณเป็นยังไง ในเมื่อคุณรู้อยู่แล้วว่าเออเขาเป็นคนที่ ชอบมีนิสัยโกหกหรือว่าเขาเป็นคนที่ คบกันแล้วมันมีเรื่องสามเศร้าเข้ามาแล้วคบกันแล้วมันเหนื่อยคือซึ่งคุณก็รู้อยู่แล้วนะคะไม่ต้องไปโทษเป็นกรรมโทษฟ้าโทษดินโทษอะไรก็แล้วแต่ คุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกเดินนะคะคุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกทางเดินของชีวิตของตัวเอง ถ้าคุณเลือกที่จะคบกับคนคนนี้แล้วคุณต้องยอมรับนะคะ สิ่งที่มันจะตามมาอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าถ้าอยากที่จะคบกับคนนี้ต่อไป ให้เป็นพื้นที่สบายใจของเขาแล้วก็ ให้คุณทำเป็นเหมือนว่าไม่สนใจอะไรเขามากให้ไปทำงานอะไรของคุณอย่างเงี้ยแล้วก็ลุกขึ้นมาดูแลตัวเองไม่ต้องไปโฟกัสที่เขามากนะคะเขาเองก็ ไม่ได้ต้องการให้ใครมา จู้จี้จุกจิกหรือว่าโฟกัสอะไรเขามากเนาะ เพราะเขาเป็นคนที่อยากจะทำอะไรก็ทำไม่ชอบรักความอิสระนะคะไม่ชอบใครมาบังคับ นะยิ่งบังคับยิ่งดื้ออะไรแบบเนี้ยคือปล่อยไปเหมือนแบบ เป็นความรักของแม่อะเนาะยิ่งเราแบบเหมือนเด็กอะถ้าเราไปแบบบังคับถ้าเราไปอะไรมันอย่างเงี้ยคือเด็กก็ยิ่งแบบดื้อกับเราอะไรแบบเนี้ยนะคะถือว่ามองว่าเป็นเด็กเลยเด็กคนนึงเลยก็ได้อะไรประมาณเนี้ยคือปล่อยให้เขาได้ ได้อะไรของเขาไปเดี๋ยวเดี๋ยวสุดท้ายเขาก็ต้องกลับมานะคะสุดท้ายเขาก็ต้องกลับมา หาแม่เขาอยู่ดีนะคะก็คือทำตัวเหมือนแม่ทำตัวเหมือนเป็นบ้านอะไรอย่างเงี้ยทำแบบทำตัวแบบเข้าใจเขาอะไรประมาณเนี้ยนะคะโอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความรักของคนโสดกันบ้างจะเป็นยังไงบ้างคนโสด ขอไพ่คนโสดหน่อยจ้า คนโสด Six of Swords เข้ามาใบแรกนะคะ Hermit ค่ะ ทุกคนได้ยินเสียงตำน้ำพริกไหม Seven of Cups นะคะ Page of Wands Ace of Pentacles Two of Swords Ace of Wands ไพ่ หกไม้เท้านะคะ King of Cups แล้วก็ The Moon ค่ะ ขอขยายไพ่หน่อยจ้า The Moon มีเรื่องเครียดตลอด Six of มันอึดอัดอะมันเป็นความที่ ทำไมแบบความรักโลกสองใบสามใบมันเยอะจริงๆใน energy นี้ คนโสด ไม่รู้สึกว่ามันเป็น energy เกี่ยวกับ คนเก่าๆ หรือว่าเป็นพลังงานลบที่ที่ที่ได้รู้สึกมานะคะ คนโสด เออ ต่อให้มีคนเข้ามา มี่มองว่า ก็ ยังไม่มีแววนะคะ ว่าจะได้มีแฟน ตอนนี้นะคะ ยังไม่ได้มีแววที่จะมีใครเนาะ คือมันขึ้นมาว่าประมาณว่าถ้าสมมติว่า บี้มองว่าคุณยังคงแบบรู้สึก อะไรอะไรกับคนเก่าๆอยู่ หรือว่าเป็นเรื่องราวในอดีตที่มันแบบฝังใจ นะคะ ไม่สามารถที่จะลืมได้เลยประมาณนี้ สำหรับสิ่งเก่าๆที่เข้ามามันทำให้คุณ มันคอยมาหลอกหลอนกับความรักอะไรในอนาคตของคุณอย่างเงี้ย มี่มองว่าคุณไปมุ่งมั่นเรื่องการประสบความสำเร็จเรื่องการงานมากกว่านะคะ อืม ประสบความสำเร็จเรื่องการงานมากกว่าที่จะ อยากที่จะมีความรักอะไรแบบเนี้ยนะคะ ให้ระวัง คนที่เข้ามาแล้วเขามีเจ้าของแล้วนะคะ พี่ว่าตอนเนี้ยคือถึงแม้มันเป็นการ general เนอะ แต่ว่าก็ดูไว้เป็นวิทยาทานนะ แต่พี่รู้สึกว่าช่วงเนี้ยชาวราศีมิถุน การงานของคุณเด่นมากเลยนะ อืม การงานของคุณเด่นมาก แล้วมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงมากๆนะคะ อยากให้ชาวราศีมิถุนปลดปล่อย energy ที่มันไม่ดี สิ่งที่มันฉุดรั้งคุณไว้อะ เอามันมาเป็นแรงผลักดัน พี่รู้สึกว่ามันจะมีแบบ ใช้คำว่ามารอะ เออ หรือว่าสิ่งที่มันมากระทบจิตใจคุณทำให้การงาน หรือว่าเรื่องราวในชีวิตของคุณมันเขวออกไปนะ อยากจะให้คุณมาโฟกัสเรื่องของการงาน หรือว่าเรื่องของชีวิต มากยิ่งขึ้นนะคะ อืม อย่าเพิ่งไปใส่ใจเกี่ยวกับเรื่องราวที่มันไร้สาระ หรือว่าเรื่องในอดีตที่มัน มันแบบหม่นหมองอะไรอย่างเงี้ย อย่าเก็บไปคิด คือพี่รู้สึกว่ามันเป็นฟีลแบบ โลนลี่อะ ไม่ว่าคุณต้องเจอเรื่องราวที่มันไม่ดีมาในอดีตแล้วมันแบบบั่นทอนทำให้ตอนเนี้ยคุณรู้สึกแบบเออแย่กับตัวเองอะไรแบบเนี้ยคือปล่อยมันไปตอนเนี้ยคือช่วงเวลาของการงานการเงินของคุณดูรุ่งมากเลยนะคะก็อยากที่จะให้โฟกัสเรื่องการงานการเงินมากกว่านะคะสำหรับความรักเนี่ย บี้ว่ายังไม่ใช่เวลานะตอนนี้นะคะถ้าเกิดว่าเข้ามาใน episode นี้ก็คือดูๆไปก่อนเนาะ เนี่ยเห็นไหม ถามว่าจะมีความรักอีกไหมขึ้นมาเป็นความรักตัวเลือกอะสามดาบ มันเหมือนแบบตอนเนี้ยถ้าคุณเลือกที่จะมีความรักอะมันก็อาจจะทำให้ มันกระทบกับจิตใจของคุณตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาที่คุณเพิ่ง ไม่รู้สึกว่าแผลมันยังมันยังไม่หายมันยังเป็นสะเก็ดอยู่อะนะสำหรับเรื่องราวในอดีตหรือว่าคนในอดีตก็ตามแต่ที่ทำให้คุณเคยเจ็บปวดอะไรความรู้สึกอะไรต่างๆอย่างเงี้ยคือมันยังไม่ถึงเวลาเนอะที่พร้อมนะคะก็อยากให้ดูๆไปก่อนภายใน episode นี้ไม่ได้ห้ามว่าอย่ามีใครแต่ว่าอยากจะให้โฟกัสเรื่องของการงานมากกว่าเพราะมีโอกาสประสบความสำเร็จส่วนความรักเหรอคะเป็นสามดาบอย่างเงี้ยเห็นไหม นะคะ ก็มองว่าคนโสดยังไม่มีโอกาสที่จะมีใครนะช่วงนี้เรามาดูไพ่แนะนำแนวโน้มในอนาคตหน่อยค่ะ ไม่ว่าจริงๆอ่ะมีคนเข้ามาทำให้คุณหวั่นไหวอยู่แต่ว่า ก็พยายามที่จะไม่สนใจก็ดีแล้วค่ะเป็นเพื่อนกันไปก่อนนะดีที่สุดนะคะนี่คือไพ่แนะนำเนาะ มีใครเข้ามาก็ก็อย่าเพิ่งไปดีใจ หรือ อย่าไปปิดกั้นมากคือเหมือนแบบเดินทางสายกลางเอาไว้ก่อนดีกว่านะคะ ก็ค่อยๆดูไปนะคะดูไปเรื่อยๆก่อนนะยังมีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจอยู่แต่อาจจะเข้ามาทำให้คุณหวั่นไหวในระดับหนึ่งอะไรประมาณนี้คือใน episode นี้บอกเลยว่ายั้งยับยั้งชั่งใจไว้ก่อนนะคะนะเดี๋ยวตอนเนี้ย ก็ใช้ชีวิตโสดให้มีความสุขดีกว่านะคะสำหรับชาวเมถุน ไม่ใช่ว่าคุณจะไม่มีใครเข้ามาเนาะแต่ว่าเนี่ยเห็นไหมไพ่ซ้ำ แต่ว่ามันจะเหนื่อยแล้วมันไม่ใช่จังหวะไงอืมมันไม่ใช่จังหวะอาจจะมีคนที่มีครอบครัวแล้วหรือว่าเป็นคนที่เจ้าชู้อะไรแบบเนี้ยนะคะก็อยากจะให้ดูไปนานๆนะอืมแต่เท่าที่มองแล้วคิดว่าช่วงนี้ยังไม่เหมาะนะคะโอเคขอบคุณมากนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้แจ้งเตือนนะไว้เจอกัน episode หน้าค่ะขอบคุณมากนะคะขอให้ชาวราศีเมถุนพบเจอแต่ความรักที่ดีนะคะบ๊ายบายค่ะ